สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะเป็นกล่องนะแต่ว่านะครับผมขออนุญาตรับคูปองก่อนก็ทำการเติม แล้วก็รับ ร้อย คูปองเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่ผมจะรีวิวก็คือกล่องสกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับปีใหม่นะครับก็เปิดในราคา เก้าสิบเก้า คูปอง แล้วมันจะสุ่มหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มีให้คุณนั่นเองนะถามผมว่าถ้าถามผมว่าคุ้มหรือเปล่านะสำหรับกิจกรรมนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าสกินแต่ละสกินเป็นสกินระดับ Ultimate หรือว่า Limited สีส้มทั้งนั้นเลยนะครับ มีเอฟเฟกต์สกิลสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าสมมติคุณได้สกินของอ่าเลียนาเนี่ยเกลือ <laughs> แต่สกินอื่นไม่เกลือทุกคนสกินอื่นสวยหมดเลยนะครับ โอเคนะเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราก็ซื้อเลยครับผม แล้วเราก็เปิดเลยกล่องสกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับสกินใหม่สุดสวย จะได้เป็นสกินไร โอ้โห ตูเลนวอลเลอร์ผานไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรทุกคนเราเหมือนกับได้กล่องนี้มาฟรีเพราะว่าเราเติมมาหนึ่งร้อยคูปอง เงินเราก็ยังเหมือนเดิม โอ้โห กิจกรรมนี้ดีมากเลย <laughs> ดีก็เฮียแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย ไปดู mage ตัวเองก่อน แล้วตูเลนตอนนี้ผมไม่ค่อยเล่นเลยทุกคน ผมคาดหวังแล้วผมจะได้สกินของ ชื่ออะไรวะ สกินของอันนั้นน่ะ สกินบัตเตอร์ไฟอ่ะ ขอดูไปดูเอฟเฟกต์สกินสักครู่นะครับผมสงสัย แม่งแล้ววันพาซีซั่นนี้คือผมมันไม่เติมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเหมือนยังไม่ได้คูปองจาก จี เอ็ม นะครับ แต่ตอนนี้ผมได้คูปองจาก จี เอ็ม เรียบร้อยนะ ได้ทุกเดือนก็เติมแม่งทุกเดือนเลย ไม่รอไม่สนแม่เท่านั้น อุ้ยอ้วกได้เลยนะเมื่อกี้นี้ โอเคทุกคนมาดูพวกเอฟเฟกต์สกินต่างๆกันเลยครับผม อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ธรรมดาจึ๊กโอเค มัน คนใช้เยอะมากนะเฮ้ยแต่ว่าสวยอยู่นะ เออมีแบบว่า โหมีมีมีแบบคล้ายๆกับโซน่ามันวึบกลับมาแล้วนะสกิลสองปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยก็สวยอยู่เด้อว่าไป สวยอยู่สวยอยู่เฮ้ยมีทรงมีทรงไทเดอร์เบิร์ด ตุ้มเฮ้ยสวยสวยเฮ้ยคุ้มแล้วเก้าสิบเก้าคูปองเองทุกคนเออกูคุ้มแล้วจังหวะนี้ ตุ้ม ตุ้ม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  ตุ้ม
ตุ้มตุ้มไม่สนไม่สน ยิงใส่คลิปคลิปก็กระเด็นว่ะโอ้พลังไร้กาจจริงๆตัวนี้ ยิงใส่หมดไม่สนลูกใครครับโอ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมปปิดคลิปละ <laughs> ประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมโอ้อะไรข้อความอะไรเยอะแยะเนี่ยแม่งเอ้ย เกิดเป็นคนหน้าตาไม่ดีนี่มันไม่ดีจริงๆเลยนะ เรามาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับ โอเคมาดูกันเลยเนาะ อ่ากรอบราคาแรงกว่า skin เดี๋ยวเอามาทำอะไรก่อน <laughs> เอามาดูดิคุณคุณชลทานแบบมาหาผมแป๊บเดียวยังไงใน stream น้อยใจได้ไหมสวัสดีโจเซฟนะครับกรอบแต่ร้านโคตรสวยแต่ยังแพงนะครับผมนะครับสวัสดีโจเซฟนะสวัสดีคุณกิตนะครับอ่าสวัสดีคุณสกายนะครับวีราบ้านหนองกึ่มโอ้ชนะตั้งเยอะบอกบ้านหนองกึ่มสวัสดีนายสกายนะครับสวัสดีคุณอาร์เรียด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปจบใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า สาม สี่ แล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็วันนี้นะครับไม่ stream นะผมก็จะหยุดประมาณไม่วันนี้ กับวันพรุ่งนี้นะครับประมาณคิดว่าประมาณไม่เกินสองวันนี้หรอกนะครับประมาณไม่เกินสองวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ เจอกันครับผมฮัฟเฟอร์